สวัสดีเพื่อนพ้องในน้องพี่ทุกคนครับพบกับผมกับ kigrolet นะครับผม นี่คือ 20 อันดับเกมเอาชีวิตรอดที่คุณสามารถเล่นคนเดียวก็ได้ เล่นกับเพื่อนคุณก็ได้เหมือนกันนะ คือถ้าคุณเนี่ยกำลังตามหาเกมแนวเอาชีวิตรอดหรือว่ากำลังมองหาเกมแนวเอาชีวิตรอดก็นี่เลยครับผม คือสิ่งที่คุณต้องการนะอยู่ในคลิปนี้แล้วนะจะมีเกมหลากหลายแนวให้คุณเนี่ยเลือกเล่นเลยครับผม ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบเกมไหนก็สามารถดูชื่อเกมหรือว่าการดาวน์โหลดเนี่ยคือสามารถดูได้ที่ช่องคอมเมนต์เลยนะจะปักหมุดเอาให้ครับผมสำหรับเกมในคลิปนี้จะมีเกมอะไรกันบ้างก็มาดูกันเลยครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ คุณจะได้ไม่พลาดเกมใหม่ๆครับผม โอเค let's go เกมอันดับที่ 20 Sailor's Odyssey ถ้าคุณเนี่ยชอบในเกมแนวเอาชีวิตรอดที่เอาชีวิตรอดในเกาะร้างก็นี่เลยครับผม ซึ่งในเกมนี่คือเราจะได้เอาชีวิตรอดกับเหล่าเป็นซอมบี้เหล่าซอมบี้โจรสลัดเด้อดาวโครงกระดูกอะไรอย่างงี้ คือเราต้องเอาชีวิตรอดแล้วก็อยู่ต่อไปให้ได้อะไรอย่างงี้นะ แน่นอนเราสามารถสร้างบ้านครอบของได้ครับผม เป็นเกมออนไลน์ต้องเช่นนั้นนะ เกมอันดับที่ 19 Lego Cube ถ้าคุณเนี่ยชอบเล่นเกมแนว Minecraft หรือว่าชอบ Lego อยู่แล้วก็นี่เลย ต้องบอกว่าเกมนี่คือเกมแนวเอาชีวิตรอดที่สร้างสรรค์มากๆเลยนะ คือแน่นอนเราต้องเอาชีวิตรอดครับผมแต่เราสามารถสร้างบ้านครับของหรือว่าหาของได้ตามแบบตามสไตล์เกมแนวเอาชีวิตรอดเลย ซึ่งเกมนี่คือจะมีลูกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะ คือเราสามารถทำอะไรก็ตามที่เราอยากทำได้เลย คือโลกในเกมนี้จะลงไปคล้ายโลกสี่เหลี่ยมแต่ว่าก็ผสมผสานกันแนวเลโก้อะไรอย่างนี้คือเอาไว้ต่ออะไรอย่างนี้ได้นะ ซึ่งสำหรับใครชอบในเกมแนวเอาชีวิตรอดอยู่แล้วก็นี่เลยครับผมคือเราสามารถสร้างโลกในแบบที่เราต้องการได้ คือจะมีของให้เราสร้างนะคือเยอะมากๆเลยนะเพราะงั้นสำหรับใครชอบในเกมแนวชีวิตรอดที่เราสามารถเล่นคนเดียวก็ได้หรือว่า เกมอันดับที่ 18 Life After ก็ผม ถ้าคุณเนี่ยชอบเล่นเกมแนวชีวิตรอดแล้วบอกว่าเนี่ยอยากได้เกมแนวที่เราสามารถเล่นคนเดียวก็ได้มีแต่เรื่องแล้วก็เล่นกับเพื่อนได้ด้วยก็นี่เลยก็ผม ซึ่งเกมก็คือแน่นอนเป็นเกมภาษาไทยด้วย คือเราสามารถเล่นตามเนื้อเรื่องได้ก็ผม คือเราสามารถสร้างบ้านครับของต่างๆได้ คือแบบเนี่ยค่อนข้างกว้างใหญ่มากๆเลยนะ และที่สำคัญในเกมก็คือภาพสมจริงมากๆก็ผมจะมีลูกเล่นเยอะและจะมีหลากหลายอย่างให้เราได้ทำมากๆเลย ซึ่งภายในเกมก็คือจะเต็มไปด้วยซอมบี้ครับผมคือแน่นอนเราต้องเอาชีวิตรอดจากซอมบี้ให้ได้นะเพราะซอมบี้ในเกมนี้ค่อนข้างเยอะแล้วก็ดุมากๆเลยครับผมซึ่งไม่ได้มีแค่ซอมบี้อย่างเดียวแต่ว่าถ้าเราเบื่อแบบต่อสู้ซอมบี้แล้วอะไรอย่างงี้ก็จะมีพวกโหมด PVP อะไรอย่างงี้ให้เราเนี่ยต่อสู้ได้ด้วยนะคือแบบต่อสู้กับเราเพื่อนคนอื่นอะไรอย่างงี้เพราะงั้นสำหรับใครอยากได้เกมแนวชีวิตรอดที่มีระบบครบเครื่องแล้วก็สามารถเล่นนานๆได้ก็นี่แล้วก็ผมเล่นคนเดียวก็ได้เล่นกับเพื่อนก็ได้หากเพื่อนในเกมก็ยังได้เหมือนกันนะเป็นเกมออนไลน์ต้องที่ไหนครับผม เกมอันดับที่ 17 Path of Titans ครับผม ถ้าคุณบอกว่าเนี่ยโอ้เนี่ยไม่อยากเป็นมนุษย์แล้วอยากเป็นไดโนเสาร์ <laughs> ก็ลองดูเกมนี้ได้นะ ซึ่งในเกมนี่คือจะน่าสนใจมากๆเลย เพราะว่าในเกมนี้จะให้คุณเนี่ยลองสวมบทบาทเป็นไดโนเสาร์อะไรงี้นะว่าไดโนเสาร์ใช้ชีวิตยังไงหรือว่าเอาชีวิตรอดยังไงอะไรงี้คือแน่นอนในเกมนี้จะมีพวกนักล่าต่างๆ มากมายแล้วก็ผม คือเราสามารถพัฒนาตัวละครได้ไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มหรืออะไรงี้ เพื่อทำให้ตัวละครของเราเนี่ยแข็งแกร่งก็ผมเราจะได้ต่อสู้กับคนอื่นได้อะไรงี้นะ จะมีไดโนเสาร์หลากหลายสายพันธุ์มากๆก็ผมคือเราสามารถเล่นตามแบบตามสไตล์ที่เราต้องการได้เลยนะ ซึ่งภายในเกมมันคือค่อนข้างสมจริงนะถ้าชอบในเกมเราสมบทบาทเป็นไดโนเสาร์อยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลยคือแน่นอนเกมที่เราสามารถเล่นออนไลน์คนอื่นได้นะ ถ้าเบื่อการเป็นมนุษย์แล้วอยากเป็นไดโนเสาร์ดูบ้างก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมออนไลน์ต้องที่ไหนนะ เกมอันดับที่ 16 Downlands ครับผมนี่เป็นเกมมาใหม่มาแรงเลยก็ว่าได้นะ ซึ่งต้องบอกว่านี่เป็นเกมเอาชีวิตรอดที่มีระบบครบเครื่องมากๆเลยครับผม คือถ้าชอบในเกมผจญภัยก็นี่เลยน่าจะเหมาะนะ เพราะในเกมนี่คือเราสามารถผจญภัยใน map ที่กว้างใหญ่ได้ครับผม คือเราสามารถขี่ม้าไปสำรวจ map ได้ ซึ่งภายในเกมนี่จะมีเหล่าบอสต่างๆ มากมายให้เราได้ต่อสู้ครับผมอารมณ์คล้ายแนวที่มีเรื่องด้วยในเกมนี้เราก็ต้องกอบกู้หมู่บ้านหรืออะไรอย่างนี้ด้วยครับผม ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือจะมีของให้เรา craft ต่างๆ มากมายและผมแน่นอนเกมนี่คืออย่างที่บอกเราสามารถขี่ม้าแล้วก็สำรวจเมืองต่างๆได้อะไรอย่างนี้นะ คือถ้าเราเจอแบบนั้นคือเราสามารถทำอีเวนต์หรือว่าต่อสู้ได้เหมือนกันครับผมเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลย คือแน่นอนเกมนี่คือจะมีของ craft ต่างๆมากมายและผมเราสามารถต่อสู้หรือว่าเอาชีวิตรอดได้นะตามแบบตามสไตล์เกมเอาชีวิตรอดแล้วก็ผมภายในเกมเนี่ยคือจะมีเรื่องราวต่างๆมากมายและผมแล้วก็ภาพสวยด้วยเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ชอบในเกมแนวชีวิตรอดอยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมออนไลน์ต้องที่ไหนนะ เกมอันดับที่ 15 Compete Battle Royale ถ้าใครชอบในเกมแนวชีวิตรอดหรือว่าคุณเนี่ยอยากได้เกมแนว Battle Royale อยู่แล้วก็นี่เลยครับผมได้เป็นเกมมาใหม่ที่น่าสนใจมากๆเลยนะ ซึ่งภายในเกมเนี่ยจะมีลูกเล่นต่างๆ มากมายที่เราสามารถใช้ได้ครับผมคือน่าสนใจมากๆเลยเกมนี้ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นเกมแนว Battle Royale คือเราต้องเอาชีวิตรอดครับผมเราต้องเอาชีวิตรอดให้เหลือรอดเป็นคนสุดท้ายนะแต่เราจะชนะนั่นเองอย่างที่บอกเกมก็คือจะมีลูกเล่นคือเยอะมากๆเลยนะเราสามารถมาใช้ในการเสริม skill play ของเราได้ครับผมซึ่งภายในเกมเนี่ยคือจะมีตัวละครให้เราเลือกเล่นด้วยสำหรับใครที่ชอบในเกมแนว Battle Royale อยู่แล้วก็นี่เลยครับผมเป็นเกมออนไลน์ต้องเช่นนะน่าเล่นมากๆแล้วก็ผมแล้วก็ภาพสวยด้วย เกมอันดับที่ 14 Fading City ถ้าคุณเนี่ยชอบในเกมแนวชีวิตรอดภาพสวยแล้วก็อยากได้เกมแนวชีวิตรอดที่เราต้องเอาชีวิตรอดจากฝูงผีดิบซอมบี้ก็นี่เลยครับผมซึ่งแน่นอนอันดับแรกต้องบอกกันว่าเกมนี้คือเราสามารถเล่นคนเดียวได้เล่นกับเพื่อนก็ได้เหมือนกันครับผมซึ่งในเกมนี้คือ map ค่อนข้างกว้างใหญ่นะคือแน่นอนสำหรับใครที่ชอบในเกมแนวที่มีเนื้อเรื่องก็เกมเนื้อเรื่องก็มันมากๆเหมือนกันนะเนื้อเรื่องเข้มข้นมากๆเลยซึ่งภายในตัวเกมเนี่ยคือจะเต็มไปด้วยเหล่าผีดิบซอมบี้แล้วก็จะมีเหล่าบอสต่างๆมากมายแล้วก็ผมคือเหล่าบอสเนี่ยคือตัวใหญ่มากๆเลยนะคือแน่นอนเราก็ต้องต่อสู้แล้วก็เอาชีวิตรอดให้ได้ ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือเราสามารถ craft ของสิ่งของต่างๆได้ด้วยครับผมเป็นเกมที่มันมากๆเลยนะ ถ้าคุณในชอบในเกมแนวชีวิตรอดจากฝูงผีดิบซอมบี้ก็นี่เป็นหนึ่งในเกมที่น่าสนใจมากครับผมเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลยนะมีระบบเครื่องแล้วก็มีลูกเล่นต่างๆเยอะแยะมากมายเลยเป็นเกมออนไลน์ต้องเช่นไหนครับผม เกมอันดับที่ 13 Project Star Seer ซึ่งเกมนี่คือเหมาะสำหรับคนที่บอกว่าเนี่ยเกมเอาชีวิตรอดมันน่าสนใจก็จริง แต่ว่าอยากได้เกมแนวเอาชีวิตรอดที่เราจะได้เอาชีวิตรอดในต่างดาวมากกว่าก็นี่เลยครับผมซึ่งแน่นอนเกมนี่คือเราจะได้เอาชีวิตรอดในต่างดาวแล้วครับผมไม่ใช่แค่ดาวเดียวคือเราสามารถสำรวจดาวได้ด้วยซึ่งแน่นอนคือภายในเกมก็คือจะเต็มไปด้วยเหล่าสิ่งของเหล่าพื้นที่หรือว่าเหล่าสัตว์ต่างๆมากมายที่เราอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนแต่อะไรอย่างนี้นะจะมีสิ่งของตื่นตาตื่นใจมากๆครับผมไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือสิ่งของต่างๆคือเราสามารถสำรวจได้ในเกมนี้นะอย่างที่บอกเกมนี่คือเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดคือเราสามารถสร้างบ้านหรือ craft ของต่างๆได้ครับผมไม่ต้องกลัวเหงาเลยเพราะเกมนี่คือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยคนเดียวก็มันในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องเสนอครับผม เกมอันดับที่ 12 Ark Survival Evolved ซึ่งเกมนี่คือเอามาสำหรับคนที่บอกว่าเนี่ยอยากเล่นเกมแนวชอบสักเกม แต่ก็ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรดีก็นี่เลยครับผมเอาเกมนี้ไปเล่นได้เลยนะเพราะว่าเกมนี้เป็นเกมตำนานสุดคลาสสิกเกมหนึ่งเลยก็ว่าได้นะซึ่งเดิมทีในเกมเนี่ยมาจากแพลตฟอร์มอื่นมาก่อนครับผมแต่ว่ามาลงมือถือแล้วแต่ว่ากราฟิกก็ยังหนักหน่วงอยู่นะซึ่งแน่นอนเกมนี่คือเราสามารถเล่นคนเดียวก็ได้ครับผมคือเราสามารถเปิดโหมดเล่นคนเดียวได้เลย แต่ว่าถ้าใครบอกว่าไม่เอาอยากเล่นกับเพื่อนมากกว่า หรือว่าจอยห้องเล่นกับคนอื่นก็ได้เหมือนกันครับผมซึ่งเกมนี่คือเราจะได้เอาชีวิตรอดจากไดโนเสาร์ต่างๆมากมายแล้วก็ผมเอาชีวิตรอดในยุคไดโนเสาร์อะไรงี้นะซึ่งแน่นอนเราสามารถสร้างบ้านครับของต่างๆได้ แต่ต้องบอกว่าถ้าจะเล่นเกมนี้ก็เตรียมมือถือที่แรงแล้วก็มีสเปคระดับหนึ่งนะเพราะเกมมันคือกราฟิกค่อนข้างหนักครับผมสำหรับใครสนใจหรือว่าชอบเล่นเกมแนวชีวิตรอดที่ภาพสวยจัดจ้านก็นี่แล้วก็ผมติดเครื่องไว้ได้เลย เกมอันดับที่ 11 Dead by Daylight Mobile มาในเกมเอาชีวิตรอดแนวฆาตกรกันบ้างนะ ซึ่งสำหรับใครบอกเนี่ยอยากได้เกมแนวฮาเล่นกับเพื่อนมากกว่าก็นี่แล้วก็ผมต้องบอกว่าเกมนี้มีตัวละครคือเยอะมากๆเลยนะ ซึ่งเราสามารถเล่นตัวละครที่เราชอบได้ ต้องบอกว่าการเล่นกับเกมนี้คือน่าสนใจมากๆเลย คือจะแบ่งเป็น2ฝ่ายก็ผม คือฝ่ายฆาตกรกับฝ่าย Survival นะสำหรับใครที่เล่นเป็น Survival ก็ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อทำให้เราเนี่ยเอาชีวิตรอดต่อไปให้ได้ แต่ว่าเราก็ต้องปั่นไฟด้วยนั่นคอยช่วยเพื่อนอะไรอย่างนี้ ต้องคอยเอาชีวิตรอดต่อไปให้ได้ แต่ว่าสำหรับใครที่เล่นเป็นฆาตกรก็ต้องตามล่าเหล่า Survival ก็ผม <laughs> ซึ่งจะมีฆาตกรหลายตัวมากให้คุณเนี่ยเลือกใช้นะคือเราสามารถตามล่าเหล่า Survival ได้อะไรอย่างนี้คอยขัดขวางไม่ Survival เอาชีวิตรอดต่อไปได้อะไรอย่างนี้นะซึ่งแน่นอนเกมนี้คือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ก็ผมเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะติดเครื่องไว้ได้เลย เกมอันดับที่10 Earth Revival ก็ผม ถ้าใครชอบเล่นเกมแนวชีวิตรอดแบบแนวยุคอนาคตก็นี่แล้วก็ผม ต้องบอกว่านี่เป็นเกมมาใหม่ที่น่าสนใจมากๆเลยนะ คือถ้าเพื่อนๆเล่นเกมมาชีวิตรอดอยู่แล้ว แต่ว่าอยากได้เกมแนวที่มันล้ำยุคหน่อยมีลูกเล่นเยอะแล้วก็มีอะไรให้เราทำเนี่ยคือเยอะเนี่ยนี่เลยก็ผม นี่เป็นเกมในยุคอนาคตนะคือจะมีของเล่นที่ล้ำยุคมากๆก็ผมให้เราเนี่ยเล่นเยอะมากๆเลยซึ่งแน่นอนก็จะมีพวกเหล่าเอเลี่ยนจะมีเหล่า monster ต่างๆมากมายก็ผมไม่ใช่แค่ตัวเล็กๆนะคือตัวใหญ่มากๆก็ผมเราก็ต้องเอาชีวิตรอดต่อไปให้ได้นะซึ่งแน่นอนอยู่แล้วคือด้วยความที่เกมเป็นเกมแนวชีวิตรอดเราสามารถสร้างบ้านครับของต่างๆได้ตามแบบตามสไตล์เกมเอาชีวิตรอดเลย แต่ว่าเกมนี่คือจะมีลูกเล่นคือน่าสนใจมากๆเลยนะคือเราสามารถเรียกเนี่ยรวมชุดเกราะได้ด้วยครับผมเจ๋งมากๆเลยนะถ้าเพื่อนชอบในเกมแนวชีวิตรอดที่เราสามารถเล่นนานๆได้ก็นี่นะครับผมลูกเล่นเยอะและเราสามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ด้วยนะเป็นเกมที่เจ๋งมากๆแล้วครับผมแน่นอนเกมนี่คือภาพสวยอลังการการสร้างมากๆเลยเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะติดเครื่องไว้ได้เลย เกมอันดับที่ 9 Mission Evo ครับผม ถ้าใครชอบเล่นเกมแนวชีวิตรอดที่เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วย หรือว่าเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้ก็นี่แล้วก็ผมต้องบอกเกมนี่คือน่าสนใจมากๆเลยนะ ซึ่งเกมนี่คือเราต้องเอาชีวิตรอดจากเหล่าเพื่อนคนอื่นด้วยครับผม ซึ่งแน่นอนเกมนี่คือเราสามารถสร้างบ้านครับของต่างๆได้ และเราสามารถฟาร์มของตามเมืองร้างต่างๆได้นี่คือ map ค่อนข้างกว้างใหญ่ครับผมจะมีพวก airdrop ต่างๆมากมายเลยในเกมนี้ คือเราต้องเอาชีวิตรอดจากเหล่าสัตว์ป่าอะไรด้วยนะคือจะมีพวกเหล่าสัตว์ป่าต่างๆมากมายครับผมที่โหดมากๆเลย แต่เราก็ต้องเอาชีวิตรอดต่อไปให้ได้เลยซึ่งภายในเกมเนี่ยคือภาพสวยอลังการพอสมควรนะแต่ต้องบอกในเกมนี้อย่างที่บอกคือเราต้องเอาชีวิตรอดจากเหล่าสัตว์ป่าคือไม่ได้มีแค่สัตว์ป่าอย่างเดียวจะมีพวกเหล่าซอมบี้ต่างๆมากมายนะครับผมคือเราก็ต้อง ทำทุกวิถีทางเพื่อทำให้เราเนี่ยเอาชีวิตรอดต่อไปให้ได้อะไรอย่างงี้นะซึ่งในเกมนี้ไม่ได้มีแค่ซอมบี้อย่างเดียวจะมีเหล่าผู้เล่นคนอื่นด้วยครับผมเพราะงั้นสำหรับใครชอบในเกมแนวเอาชีวิตรอดที่เราสามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ก็นี่นะครับผมเป็นเกมที่เป็นแบบครบเครื่องมากๆเลยนะเป็นเกมออนไลน์ต้องเช่นไหนครับผม เกมอันดับที่ 8 Last Island of Survival ครับผม ถ้าใครชอบเล่นเกมแนวชีวิตรอดที่มันๆก็นี่เลยครับผม แต่สำหรับใครที่หัวร้อนง่ายก็ไม่แนะนำเกมนี้นะ ซึ่งเกมนี่คือแน่นอนเราสามารถสร้างบ้าน craft ของต่างๆ ได้ตามแบบตามสไตล์ที่เราต้องการแล้วครับผม จะมีของให้เรา craft เนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะ ซึ่งแน่นอนเราสามารถฟาร์มของตามเมืองร้างต่างๆได้ครับผมเราต้องเอาชีวิตรอดแบบเต็มรูปแบบเลย ซึ่งภายในเกมนี้ที่อันตรายสุดก็คือเหล่าผู้เล่นคนอื่นนี่แหละครับผมบ้านเราอาจจะพังได้เพราะโดนปล้นอะไรอย่างงี้นะเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ได้เกมแนวชีวิตรอดแต่เราต้องเอาชีวิตรอดจากเหล่าผู้เล่นคนอื่นมากกว่าก็นี่เลยครับผมแน่นอนเกมที่เราสามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ด้วยนะไปดูกับเครื่องแล้วก็น่าเล่นมากๆเลยไปเกมออนไลน์ต้องเฉลิมนะแต่เครื่องไม่ได้ครับผม เกมอันดับที่ 7 Project Winter Mobile ครับผมมาแนวเกมเอาชีวิตรอดที่แหวกแนวกันบ้างนะซึ่งเกมนี่คือเราต้องเอาชีวิตรอดจากเหล่าหิมะอยู่แล้วครับผมคือเราต้องเอาชีวิตรอดในฤดูหนาวอะไรอย่างงี้นะซึ่งภายในเกมคือจะมีแบ่งเป็น2ฝ่ายด้วยคือฝ่าย Survival กับฝ่ายฆาตกรครับผมซึ่งสำหรับใครจะเล่นเป็น Survival ก็ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อทำให้เราเนี่ยเอาชีวิตรอดต่อไปให้ได้อะไรเงี้ยคือเราเนี่ยต้องข้ามอุปสรรคต่างๆในหิมะอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่เราก็ต้องระวังพวกฆาตกรอีกด้วยครับผมซึ่งฆาตกรในเกมนี้คือจะได้แฝงตัวอยู่ในเหล่าหมู่ Survival นี่แหละก็คอยขัดขวางอะไรต่างๆอะไรอย่างงี้ส่วนสำหรับใครเล่นเป็น Survival ก็ต้องทำทุกวิถีทางครับผมเพื่อเราเนี่ยไปยังเฮลิคอปเตอร์ให้ได้และเราก็จะรอดชีวิตนั่นเองนะซึ่งแน่นอนเกมเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ครับผมภายในเกมเนี่ยคือภาพสวยพอสมควรนะสำหรับใครชอบในเกมแนวฆาตกรอยู่แล้วแล้วก็จะได้เกมแนวชีวิตรอดด้วยก็นี่เลยเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องเช่นเดิมนะตั้งเร็วมากๆแล้วครับผม เกมอันดับที่ 6 Fortnite Mobile ครับผมมาในเกมเอาชีวิตรอดให้เราเป็นคนสุดท้ายกันบ้างนะซึ่งต้องบอกว่าในเดิมทีเนี่ยเกมเนี่ยมาจากแพลตฟอร์มอื่นมาก่อนแต่ว่าตอนนี้ลงมือถือแล้วเนี่ยเป็นอะไรที่อลังการมากๆเลยนะซึ่งภายในเกมแน่นอนเกมนี่คือเป็นเกมแนว Battle Royale คือเราเนี่ยต้องเอาชีวิตรอดให้เหลือเราเป็นคนสุดท้ายแต่เราก็จะชนะนั่นเองนะซึ่งภายในเกมเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยครับผมแน่นอนเกมนี่คือจะมีตัวละครให้เราเลือกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะซึ่งตอนนี้คือมาหลายซีซั่นแล้วครับผมสำหรับใครผมนี่ร้อยเข้า store ไทยตอนนี้ต้องบอกเราว่าตอนนี้คือเพื่อนเนี่ยสามารถโหลดได้แล้วนะคือไม่ต้องร้อยเข้า store ไทยครับผมตอนนี้คือเล่นได้แล้วนะซึ่งแน่นอนเกมเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยครับผมเป็นเกมที่อลังการมากๆเลยนะเป็นเกมออนไลน์ต้องเสนอครับผม เกมอันดับที่ 5 Dark and Light ครับผมนี่เป็นเกมมาใหม่แต่ว่าถ้าเพื่อนบอกว่าเนี่ยอยากได้เกมแนวชีวิตรอดก็จริงแต่ว่าอยากได้เกมแนวชีวิตรอดที่เราต้องเอาชีวิตรอดในยุคเก่านู่นเลยอยากได้เกมแนวชีวิตรอดแบบยุคในตำนานนู่นเลยก็นี่เลยครับผมซึ่งในเกมนี่คือจะมีเหล่าสัตว์ต่างๆมากมายนะไม่ว่าจะเป็นมังกรต่างๆอะไรอย่างงี้คือเราก็ต้องเอาชีวิตรอดต่อไปให้ได้อะไรอย่างงี้นะซึ่งแน่นอนเกมนี่คือเราสามารถฟาร์มของแบบเต็มรูปแบบได้ผมเราสามารถสร้างบ้านฟาร์มของต่างๆได้จะเล่นคนเดียวก็ได้หรือว่าจะเล่นกับเพื่อนได้ด้วยครับผมไปในเกมเราสามารถต่อสู้กับเหล่า monster ต่างๆมากมายแล้วผมเป็นเกมที่มันมากๆเลยนะความเจ๋งของเกมนี่คือจะมี skill ให้เราเนี่ยใช้ด้วยครับผมอารมณ์คล้ายเกม MMO เอาชีวิตรอดอะไรอย่างงี้นะสำหรับใครสนใจในเกมนี้แน่นอนว่าเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยครับผมเป็นเกมที่อลังการมากๆเลยนะถ้าใครชอบในเกมเอาชีวิตรอดอยู่แล้วก็นี่เลยครับผมเป็นเกมออนไลน์ต้องเฉลยนะ เกมอันดับที่ 4 Rain Lost Island ครับผมนี่เป็นเกมมาใหม่เกมที่น่าเล่นมากๆเลยนะ ซึ่งต้องบอกว่าเกมนี้เดิมทีเนี่ยมาจะไปฟอร์มอื่นเหมือนกันครับผมต้องบอกว่าเกมนี้คืออลังการมากๆเลยนะ ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือจะมีอาชีพให้เราเลือกเล่นด้วยอารมณ์คล้ายสายอะไรอย่างงี้เราสามารถเลือกเล่นได้ครับผม แต่ละสายก็จะมีความสามารถหรือความพิเศษต่างๆออกไปนะ ซึ่งเกมนี่คือเป็นเกม Battle Royale คือเราต้องเอาชีวิตรอดให้เรารอดเป็นคนสุดท้ายครับผมอะไรอย่างงี้อารมณ์คล้ายเกม PUBG อะไรงั้นแหละแต่ว่าเกมนี่คือจะมี skill ให้เราได้ใช้ด้วยนะ ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือจะมีอาวุธต่างๆมากมายแล้วผมต้องบอกว่าเกมนี่คือความมันก็คือ skill เลยครับผมเราสามารถต่อสู้แบบมันดุเดือดเลยนะแบบ skill เนี่ยตุ้มตามเลยครับผมต้องบอกสำหรับใครจะเล่นเกมนี้ก็เตรียมมือถือที่มีสเปคระดับหนึ่งนะภายในเกมเนี่ยคือจะมีลูกเล่นเยอะครับผมแล้วก็ภาพสวยมากๆด้วยแน่นอนเกมเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะไปเกมออนไลน์ต้องที่ไหนครับผม เกมอันดับที่ 3 DokeV ก็ผมมาในเกมเอาชีวิตรอดแบบผจญภัยกันบ้างนะ ซึ่งเกมเนี่ยคือเราจะได้ผจญภัยในโลกกว้างครับผมคือเราจะได้ออกล่า monster ต่างๆอะไรอย่างนี้ เราสามารถจับมาเป็นคู่หูของเราได้ด้วยอะไรอย่างนี้ ซึ่ง DokeV แต่ละตัวที่เราจับมาเนี่ยคือจะมีเรื่องราวต่างๆมากมายด้วย คือเราก็ต้องเอาชีวิตรอดต่อไปให้ได้ คือถ้าเราจับมาได้เนี่ยก็จะเป็นเพื่อนของเราอะไรอย่างนี้นะ แต่ก่อนหน้านั้นเราก็ต้องต่อสู้กัน <laughs> นี่เราต้องใช้ความแรงกว่าจะเป็นเพื่อนกันนี่ ซึ่งในเกมเนี่ยคือจะมีอะไรเราทำเยอะครับผมคือจะมีภารกิจต่างๆมากมายให้เราได้ทำด้วย ต้องบอกในเกมนี่คือภาพสวยอลังการมากๆเลยนะ คือเราเล่นเยอะครับผม ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือแน่นอนว่าจะมีหลากหลายระบบให้เราเนี่ยเล่นมากๆครับผม แต่ไม่แน่ใจว่าเกมเล่นกับเพื่อนได้หรือเปล่านะ แต่ว่าเห็นเกมนี้น่าสนใจมากๆก็เลยเอามาให้นะ ถือว่าอัปเดตให้กันนะครับผม ซึ่งเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช่ไหมนะ เกมอันดับที่ 2 Garena Undawn ครับผม ถ้าพูดในเกมเอาชีวิตรอดก็ต้องพูดถึงเกมนี้ใช่ไหมซึ่งนี่เป็นเกมมาใหม่ที่อลังการมากๆแล้วผมเป็นค่ายของ Garena นะ ซึ่งในเกมเนี่ยคือแน่นอนอันดับแรกเนี่ยคือสบายใจได้คือเราสามารถเล่นคนเดียวก็สนุกครับผมคือในเรื่องของเกมเนี่ยคือเข้มข้นมากๆเลยนะเป็นเกมภาษาไทยด้วยเราสามารถเล่นนานๆได้ครับผม แต่บอกในเกมคือแน่นอนเล่นคนเดียวก็สนุกอยู่แล้วแต่เรายังสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยครับผมคือเล่นกับเพื่อนคนอื่นได้แบบเต็มรูปแบบเลยนะ ซึ่งเกมเนี่ยคือเราสามารถสร้างบ้านครับของต่างๆได้ตามแบบตามสไตล์เกมเอาชีวิตรอดเลยครับผมแล้วเป็นเกมที่ภาพสวยอลังการมากๆเลย ซึ่งภายในเกมคือจะมีเหล่าซอมบี้ต่างๆมากมายเลยแล้วก็ map ค่อนข้างกว้างใหญ่ด้วยนะลูกเล่นเยอะมากๆครับผมเราสามารถปรับแต่งตัวละครของเราได้หลากหลายรูปแบบแล้วครับผมสำหรับใครชอบในเกมเอาชีวิตรอดที่มีระบบของเครื่องแล้วก็ภาพสวยก็นี่เลยเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะเป็นเกมออนไลน์ต้องที่ไหนครับผมติดเครื่องไว้ได้เลย เกมอันดับที่ 1 Arena Breakout ครับผม ถ้าพูดในเกมเอาชีวิตรอดก็หนึ่งนั้นก็ต้องติดเกมนี้บ้างใช่ไหมนี่เป็นเกมมาใหม่ที่อลังการมากๆอีกเกมนึงครับผม ซึ่งเกมนี่คือเราไปค่ายเกมแนวที่เราสามารถเอาชีวิตรอดในสมรภูมิได้นะ คือถ้าพูดง่ายๆก็คือเพื่อนๆสามารถเข้าไปใน map นั้นได้ คือในเกมนี่คือจะมีแมตช์ให้เราเล่นครับผมเราสามารถเริ่มแมตช์ได้ และเราสามารถเตรียมของที่เล่นในแมตช์นั้นได้นะ คือเราสามารถเข้าไปฟาร์มของต่างๆได้อะไรอย่างงี้ ถ้าเรารอดชีวิตกลับมาเนี่ยของที่เราฟาร์มได้มาเนี่ยก็จะเป็นของเราครับผม แต่ว่าถ้าเราตายในแมตช์นั้นก็ของที่เราเตรียมไปก็จะตกหมดครับผม รวมทั้งของที่เราฟาร์มได้ก็จะหายหมดเลยนะ ซึ่งนอนเกมเนี่ยคือเราสามารถฟาร์มของแล้วก็ซื้อขายต่างๆได้ครับผมเป็นเกมที่แต่งอาวุธปืนได้หลากหลายรูปแบบเลย เราไปค่ายเกมเราฟาร์มของอะไรอย่างงี้นะ ซึ่งเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะ ถ้านึกง่ายๆก็เราไปค่ายเกม WarZ อะไรอย่างงี้นะเป็นเกมออนไลน์ต้องที่ไหนก็ผมเล่นกับเพื่อนได้ด้วย โอเค คลิปไม่ต้องลากันไปก่อนก็ผมมาเจอคลิปหน้านะสำหรับใครที่ชอบเกมอะไรในคลิปนี้ หรือว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยหรือว่าถ้าคุณเนี่ยอยากได้เกมอะไรแนวไหนเพิ่มเติมก็คุณสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆที่กดเข้ามาดูครับผมแต่ว่าถ้าบอกว่านี่อยากได้เกมตอนนี้เลยก็เดี๋ยวจะมีคลิปขึ้นมาคือสามารถกดดูคลิปเราไปได้เลยเดี๋ยวจะมีคลิปขึ้นมาครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆที่กดเข้ามาดูนะซิวกันมาแฟนบ๊ายบายกดดูคลิปเราไปได้เลยแล้วเจอคลิปหน้านะ